เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเช้าอีกวันนะครับ วันที่เก๊ายังไม่ไปเลยนะครับผม ยังกระเพกอยู่ ไปหาอาหารไม่ได้เลย เมื่อคืนนี้ปวดมากเลยเมื่อคืน ไข้ขึ้นเลย ทีนี้ต้อง กินยาเช้าก่อนนะครับ ยังไม่ได้ออกหาอาหาร อีกวันละ กินยาเช้าก่อน บ่ายๆพอคลายบ้างเนาะ แต่หยุดเดินหยุดอะไรบ้างก็อันนั้นเดินไปเดินมาแล้วก็บวม เสบียง ต้องหาอีกแหละ นี่ก็เหลือถึงเที่ยงก็หมดแล้วนี่ บ่ายก็หาใหม่อีก ต้นกล้วยเนเปีย บ่ายก็หาใหม่ เครือกล้วยนี่มัน ยังไงอ่ะกินโลด กล้วยมาจาก งานบุญ อ่ะ โอ้ อ่ะ ยังไม่ได้ เคลียร์อะไรเลยนะครับผม บ่ายต้องเคลียร์หมดนี่แหละ ขยะ ต้องไปหากิน ข้าวได้กินยาพักผ่อนก่อนนะครับ บ่ายค่อยออกทีครับ <coughs> มาให้อาหารเที่ยงอีกแล้ว โอ้ ไปเหลืออีกเครือหนึ่งเอาไป กินให้หมดไป ยังเจ็บอยู่เลยขา เอ๊ะ ทีไม่เห็นนานขนาดนี้อ่ะ รับเลย กินเที่ยง จะไป กินข้าวเที่ยงกินยา บ่ายอ้อยออกไป หายาอีกแล้วหมดแล้ว ยาก็หมดแล้ว ตัดที่เดิมนั่นแหละ เมื่อวานก็น้ำมันหมด <laughs> โอ้ย รถก็สตาร์ทไม่ได้ หมดแล้วนี่ ไม่มีอะไรกินเลย ตอนเจ็บตอนป่วยยากข้างบ้านก็หมดแล้วบัดนี้ กินไปก่อน เริ่มแดดเลยเด้นี่เริ่ม เหมือนจะร้อนแล้วนะ เหี่ยวเลยอ่ะ ทำตอนบ่ายก็ร้อนเลยเด้อ ดูละ เหมือนจะร้อนแล้วแหละ ขยะก็ต้องเคลียร์ มะม่วงดอกดีนักปีนี้ ติดลูกไหมเนาะ โอเคครับผม ต่อกัน เก็บขยะ รอบบ่ายเลยนะครับผมรอบเช้าไม่ได้ ยังปวดอยู่นะครับ กินยาพักผ่อนให้ นั่นก่อน เอาขยะไปลงแล้วก็ ไปตัดหญ้ามานะครับ เพราะว่าเสบียงหมดแล้ว จะเป็นต้องไปเอาไปยกถุงนั้นมาใส่นะ ถุงสับเปลือกสับปะรดนี่นะ สับปะรดเอาเทใส่กระมัง เทใส่กระบะนี่ กินหมดไปถุงหนึ่งแล้ว เปลือกสับปะรดนะฮะ กินหมดไปถุงหนึ่งแล้ว นะครับ ไป ออกไปทิ้งขยะ รับหญ้ามา ไป โอ้ อ่ะ พอแค่นี้ก่อน ได้อยู่สองรถอีกมั้ง สองเที่ยว ตัดกินสดทุกวัน สองเที่ยวอีก น่าจะหมดมั้ง โอ้ แล้วจะไปต่อที่ใบอ้อยนะฮะ ไปต่อที่ใบอ้อย อู้ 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 ก้อนดินขรุขระ ไปอ้อยต่ออีกสักห้าหกมัดนะ ไป ว่าจะไปเก็บยอดอ้อยครับ ยอดอ้อยก็ย้ายที่ใหม่แล้ว ก็เลยมาเอาต้นกล้วยนะครับผม กล้วยป่านี่ก็ให้หมดนี่เลยนี่ แต่ว่ามันก็เป็นกล้วยชนิดนี้มันค่อยกินเท่าไหร่นะ กินแต่หยวกใน ไงก็เอาไปก่อน ช่วงนี้เลือกไม่ได้ เอาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลงเลยนะครับ นั่นน้ำว้า หนักเด้ พรุ่งนี้ขนออกไปไว้ข้างนอก ยอดหายหมดแล้วกล้วย น้ำว้าเขียวดีอยู่ น้ำว้าสู้อยู่ น้ำว้า จะเป็นกล้วยส้ม เขาเรียกกล้วยส้มบ้านนอก บ้านเราเขาเรียกกล้วยส้ม โอเคแล้วผม เดี๋ยวไปลง แล้ว ลงเลย ต้นกล้วยกับ เอาฝาลง ฝาลง รวบเลย รวบทีเดียวเลย ฝาเดียวเลย ปิดเลย ปิดเลย เหยียบลง เดี๋ยว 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 อยู่ตรงนู้น โยกใส่โอ้ย จำที่เฮ้อ เฮ้อไป เข้าที่ ไปเดิน โอ้ยลูกน้องกวาดบ่พอสิแล้วตัวนี้ เดี๋ยว จะถอยออกมาทำไมฮะเฮ้ย ดูอ่ะมันยังไม่เคลียร์ไม่สำเร็จดูดิ อาบน้ำเสร็จ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย โอ้ ยังปึ๊บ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 อยู่ ตัดยาลงไปอีก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ